กระเป๋าน้ำเดี๋ยวมาใส่ของลุงก็ได้ เอาอยู่วะ ลงมาเลยเหรอ ลงเลยได้เออเดี๋ยวลุงไปหัวเอาเอาถังน้ำมา เออพ่อพายผิดข้างวะน่ะ อย่างนั้นแหละมันจะได้ไม่ติด
เออ Lake Terrell ไม่ไกลจากที่บ้าน ก็มีคนมา ตกปลากันเยอะแยะ เป็นบึงขนาดใหญ่ เด็กๆเขาก็ ทำกิจกรรมตกปลา วันหยุด ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตอนนี้ก็ ชอบเรือคายัก เอาไว้ไปตกปลากัน เดี๋ยวก็จะไต่เต้าไปซื้อ เอ่อ รถปิกอัพ อาจจะ อนาคตอาจจะมีเรือยนต์ ค่อยๆเรียนรู้ไปก่อน อากาศวันนี้ดี แต่เมื่อวานไม่ดี เมื่อวานมีมีเมฆ วันวันศุกร์ฝนตก วันเสาร์มีเมฆ วันอาทิตย์แดดดี อากาศเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ ก็แล้วแต่ ก็เป็นความใฝ่ฝัน ของเขาว่าอยากจะมีรถปิกอัพ อยากจะมีเรือ แต่ทุกอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ ค่อยๆหาประสบการณ์ เอาไม้พายดันไปดิ